กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขนมตัดนะครับวันนี้ผมจะมาสอนรับเพชรฟรี2,000 เพชรนะครับผมแต่ทำยังไงก็คือตอนแรกเราต้องเข้ามาแต่งตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเป็นสไตล์ของชุดญี่ปุ่นนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นผมแต่งตัวกับคนดูคนนี้ไหมครับผมนี่หลังจากเราแต่งตัวเสร็จเราก็ต้องไปถ่ายรูปนะครับผมแคปรูปไว้นี่แคปรูปหน้าจอเป็น2ตัวละครชายหญิงนะครับโอเคหลังจากเสร็จตรงนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม โอเคครับผมขั้นตอนต่อมานะครับผมเราก็ต้องเข้ามาที่หน้า Facebook ส่วนตัวของเรานะครับผมแล้วก็ค้นหาไปที่เป็นเพจ โฮเทลไฮเวย์ นะครับผม นี่แล้วก็กดติดตามนะครับผมกดติดตามไว้แล้วก็มาตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วก็มากดตรงคำว่า hashtag นี่เห็นไหมทุกคนกด hashtag ปุ๊บเราก็จะกดคัดลอกเอา hashtag นะครับผม เอาคัดลอกหรือว่าเราจะเขียนเอาก็ได้ครับผมแล้วผมกดคัดลอกเอาละกันมันง่ายกว่า โอเคหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็จะมาโพสต์รูปลงนะครับผมรูปที่เราถ่ายมาตอนต้นคลิป ของผมเป็นรูปนี้ นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะปรับภาพแป๊บนึงนะครับ สามารถโพสต์ได้ใน Facebook ส่วนตัวหรือว่าเพจก็ได้นะครับแต่ว่าต้องติดตาม เพจ โฮเทลไฮเวย์ TH นะครับผมจะได้แท็กเขาได้โอเค กดเรียบร้อยอย่างแรกคือเราต้องใส่ชื่อตัวละครก่อนนะครับผมชื่อตัวละครผมเป็นขนมตัด ชื่อตัวละคร ขนมตัด โอเคครับแล้วก็เราจะแท็กโดยการ @hotelhighway นะครับผม HO นี่ไงเรียบร้อย แล้วก็จะใส่ hashtag ที่เราให้มานี่เรียบร้อยครับผมแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็กดโพสต์ไปนะครับผม โอเคหลังจากเรากดโพสต์ไปก็รอประมาณ1อาทิตย์นะครับผมเกมก็จะส่งมาให้ถ้าเราทำตามถูกกฎเกณฑ์ของเขานะครับแล้วก็เขาจะส่งมาให้เป็น 2,000 เพชรนะครับผมรอประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนอะไรต่างๆอีกนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบาย